สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมนำเหรียญ มาให้ท่านได้รับชมอีกตามเคยนะครับ เหรียญที่อยู่ เบื้องหน้าที่ท่านได้กำลังชมอยู่นี้ครับ เป็นเหรียญของ พระบาทสมเด็จ พระ ปรเมน ทรมหา อานันทมหิดล รัชกาลที่ 8 นะครับ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร มหา อานันทมหิดลรัชกาลที่ 8 นะครับ พระองค์เป็น ทรงเป็นผู้ให้ กำเนิดนะครับคณะ แพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยนะครับเป็นผู้พระราชทาน กำเนิด คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับนะฮะ เป็น พระผู้ พระราชทานกำเนิดคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับนะ ตรงกลาง ก็จะมีคำว่าอปรนะครับเนี่ยผมจะเข้าดูอย่างใกล้ชิดนะครับ นะฮะ มีคำว่าอปรนะคือ อนันทมหิดลนะครับอปรนะครับ นะครับส่วน ด้านล่างสุดนะครับของเหรียญด้านหลังนี่นะครับ จะมีคำว่า มูลนิธิ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะครับพ.ศ. 2535 นะครับ ครับ เหรียญนี้ ยังไม่ค่อย ได้เห็นนะครับนะฮะเราไม่ค่อยได้เห็นนะครับนะเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตมาจาก กองกระสาบ กรมธนารักษ์นะครับนะฮะกรมธนารักษ์นะครับ ผมจะให้ดูนะครับใส่ให้ เติมเหรียญใส่อย่างนี้นะครับ นะครับ กองกระสาบกรมธนารักษ์นะครับ